จะอะไรก็ช่างกินก่อน เอาแล้วเพื่อนล้มทั้งหมดงั้นผมขอรับจบให้เอง โชว์การเดินเกมแบบผู้เหลือรอด ไม่ได้เราอยู่กลางวงแบบนี้ไม่ได้เว้ยเราจะมารอมัน 4-1 อ่ะไม่ได้เลย มันต้องไปตัด ผมพูดเลยถ้าโดน 4-1 ก็คือเก่า ต้องให้มันล้มคนหนึ่งแล้วเราออกไปนัวเว้ย
โดนจับเลยครับ พี่อ่านผมด้วย ว้าวเจอแล้วคนอีสาน เล่นสไนป์ให้ดูหน่อยครับ
Double kill.
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอะ
Triple kill.
มาดิ เดี๋ยวมารู้จักคำว่าม้ามืด พลังของคนที่จะได้กินข้าวอ่ะ มันน่ากลัวขนาดไหน
Team Quadra kill.
แตกหนึ่งตี้นั่งดูยาวๆนะพวก
พี่เล่นคนเดียวหรอครับ
ครับ น้องไม่เห็นนะครับ
อร่อยเป็นบางครั้ง เหมือนเราที่สำคัญเป็นบางเวลา
ยี่
Unstoppable.
ตอนนี้มีอีกตัวหนึ่ง
คมตัด
Team Wipeout.
โชว์ฟอร์มงี้ ทีมแชมป์นอนมา
ตึงมากครับ ใส่หน้ามาคะเนี่ย
เฮ้ย
Team Wipeout.
โอ้ย ปิงชนะ แค่นั้นแหละ